สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะพามาชม ต้นฝรั่งกิมจูที่เราได้ทำการเพาะปลูกไว้นะครับ เนื่องจากว่า ตรงนี้นะครับมันก็เป็นที่ ปลูกต้นกล้วยด้วยครับ มันก็เลยไม่มีแสงนะครับ วันนี้เราก็เลยทำการ ขุดหลุม วางเสา เพื่อต่อหลอดไฟนะครับ หลอดไฟ นี่นะครับ ลองเปิดดูนะครับ หลอดเลดครับ สีขาวครับ ก็เป็นการที่ทำให้พืช จะได้สังเคราะห์แสงนะครับ การสังเคราะห์แสงของพืชนั้นก็จะประกอบไปด้วย แสง น้ำแล้วก็ คาร์บอนไดออกไซด์นะครับ เนื่องจากว่า ตรงนี้เป็นที่ ไม่ค่อยมีแสงส่องมาเท่าที่ควรนะครับ เราก็ต้องมีตัวช่วยนะครับ โดยใช้ไฟนะครับ ก็เพิ่งทำนะครับ ไม่ทราบว่าจะผลจะเป็นยังไงครับ ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ ฝรั่งนี้ก็ วันนี้ฝนตกครับ ตกมา สามวันติดแล้วนะครับ ก็ ใบนี้เขียวเขียวนะครับ สดชื่นครับ ได้น้ำนะครับ เป็นกิมจูนะครับ มีอยู่ประมาณเกือบ สามสิบต้นครับ พื้นที่น้อยครับ ก็เลย ทำให้ต้นชิดกันหน่อยครับ ก็ มี ต้น พริก แซมนะครับ แซมมาด้วยครับ ปลูกพริกด้วยครับ ใส่กระสอบปุ๋ยครับ ผู้ใดสนใจก็ทดลองปลูกดูนะครับ ปลูกใส่ ท่อซีเมนต์นะครับ แล้วก็ ขุดหลุม ก็เป็นการเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่าง ขุดหลุมปลูกธรรมดากับใส่ท่อซีเมนต์นะครับ ว่า อันไหนจะ แบบไหนจะเจริญเติบโตดีกว่ากันนะครับ ก็ใช้ระบบน้ำสปริงเกอร์นะครับ คลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้า ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ